ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เกาลัดจะมาพูดถึง การ์ตูนเรื่องหนึ่งนะ นั่นก็คือมหาศึกคนชนเทพนะคะ คือจะบอกว่าแบบโหฮอตฮิตดังมาก ดังเปรี้ยงป้าง ดังกระจัดกระจาย ดังตั้งแต่บุดด้าออกมาเนี่ยนะโอ้โห ดังแบบ คาถาคตออกมานี่กรี๊ดกราดกันใหญ่เลยนะ ไอเดียดี ธีมแน่น แล้วก็พลิกแพลงองค์ความรู้ค่ะ รีวิวมหาศึกคนชนเทพค่ะ สักพักใหญ่แล้วนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยเกาลัดเนี่ยผ่านแผงหนังสือการ์ตูนแล้วไปเห็นการ์ตูนเรื่องนี้เข้านะ เห็นตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่ดังอะยังไม่พีคในในตอนเนี้ยนะคะ แล้วก็มองแว็บแรกเนี่ยก็เดาว่าก็น่าจะเป็นพวกแบบเอาเทพเอาอะไรมาสู้กันอะเพราะมันก็ชื่อมหาศึกคนชนเทพอะนะก็เป็นคนกับเทพมาสู้กันนั่นแหละ ธีมก็เทพเจ้าตามชื่อเรื่องนะ ก็การ์ตูนต่อสู้ก็มหาศึกคนชนเทพนะคะ เกาลัดเนี่ยก็ว่าเออไอเดียมันก็ดีนะ ก็เลยจับมาสองเล่มนะคะ ตามที่ออกในตอนนั้นแล้วก็พบว่ามีหลายอย่างในการ์ตูนเรื่องนี้ก็เลยซื้อมาติดตามมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันก็เล่มที่แปดนะคะ ที่หาซื้อไม่ได้จากกระแสบุดด้านั่นเอง พอบุดด้าออกมาเนี่ยคนก็มาถล่มซื้อการ์ตูนนะจนขาดตลาดกันเลย เกาลัดนะคะก็จะทำรีวิวเรื่องนี้หลายครั้งแล้วแหละ แต่แบบพอเห็นองค์พระศิวะออกมาก็เลยแอบเฟลกับองค์พระศิวะ แล้วก็กับพระแม่อุมา แล้วก็พระแม่กาลีนิดหน่อยนะคะ เออก็เห็นรูปลักษณ์ขององค์พระศิวะด้วยก็เลยแบบอยากจะพักไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะ รู้สึกแบบมันไม่ไม่ไม่ตรงไปตาม character ขององค์พระศิวะไง เออก็แบบคือเหมือนองค์พระศิวะจริงๆแล้วคือ เขาจะเป็นคนที่ใจเย็น เป็นคนที่นิ่งๆใจเย็นอะไรเงี้ย แต่แต่ในนี้เขาจะดูแบบ อหังกามากอะไรแบบเนี้ย เออ แล้วก็แบบอย่างอ่ะองค์ความรู้ของเขาเนี่ยเขาเขาค่อนข้างเก็บความรู้อะไรค่อนข้างดีอ่ะค่อนข้างรู้ แต่ว่าความรู้ของเขาคือรู้ในระดับหนึ่งอะ แต่ระดับลึกมากๆเนี่ย น่าจะไม่ได้รู้ลึกมากขนาดนั้น อย่างเช่นแบบ มันจะมีตอนที่แบบว่ามีพระแม่อุมามายืนกับพระแม่กาลีอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งความจริงแล้วพระแม่อุมากับพระแม่กาลีเนี่ยคือคนคือองค์เดียวกัน พระแม่อุมาเนี่ย evolution เป็นพระแม่กาลี เขาไม่ได้แบ่งย่าแบ่งร่างออกมา เหมือน พระนารายณ์ที่แบบกับพระกฤษณะคือองค์เดียวกัน แต่ว่าแบบพระนารายณ์มาเกิดเป็นองค์กฤษณะคือลงมาเพื่อจะเป็นกฤษณะ และสุดท้ายเนี่ยองค์กฤษณะก็ไม่กลับร่างตัวเอง ก็กลายเป็นกฤษณะแยก แล้วก็เป็นนารายณ์อีกองค์หนึ่ง อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ของพระแม่ อุมาเนี่ยนะคะก็คือแฟนของพระศิวะเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับว่า พระแม่อุมาเวลาลงไปสู้เนี่ยพระแม่อุมาจะเปลี่ยนร่าง เหมือนดิจิมอนนะ evolution น่ะพระแม่จะ evolution กลายเป็นพระแม่กาลีออกมาสู้อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นความรู้ที่เขาเหมือนกับว่า เขาน่าจะศึกษาความรู้มาในระดับหนึ่งอะแต่ในระดับเชิงลึกอะน่าจะยังไม่ไม่ไม่ได้แบบศึกษาถึงเชิงลึกซึ่งเขาก็รู้ค่อนถ้าถามว่ารู้เยอะไหมรู้เยอะระดับหนึ่งเลยอย่างเช่น ศิวะนาฏราชการไล่ลำศิวะนาฏราชหรือว่าอะไรแบบเนี้ยคือคือคนผู้เขียนเนี่ยค่อนข้างรู้ เรื่องในระดับหนึ่งเลยแต่ถ้าหมายถึงเชิงลึกๆนะอย่างเช่นแบบที่ก่อนเราบอกว่ามีพระแม่กาลีกับพระแม่อุมามายืนด้วยกันอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่ไงเพราะว่าพระแม่อุมาก็คือพระแม่กาลีในร่าง ร่างที่ยังไม่ evolution นั่นเองอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะก็ทำให้ก่อนรัฐดูและดูไปแล้วก็ไปเจอรูปลักษณ์ขององค์พระศิวะกับลักษณะนิสัยอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะมันไม่ได้ตรงตามในแบบ ในในเขาเรียกนะใน ตำนานหรือในเรื่องเล่าอะไรจริงๆสักเท่าไหร่ก็เลยแอบรู้สึก fail นิดนึงอะแอบรู้สึก fail กับ character องค์พระศิวะเฉยๆแล้วก็เลยเหมือน เออ fail fail แล้วก็ตอนแรกจะทำ review ก็ไม่ได้ทำไปแต่ทีนี้เนี่ย เรามาถูกใจบุดด้า <laughs> คือเราออกมาบุดด้าออกมาแล้วมาถูกใจรูปลักษณ์บุดด้าไงเออเราก็เลยยอมกลับมาทำ review นะเพราะว่าโอ้โหบุดด้าออกมาแบบ อะไรนะถ้าเกิด ถ้าเกิดเดิน ถ้าถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยเดินไม่ได้ เดินไม่ได้ครบเจ็ดเก้าเนี่ยถ้าเกิดมาแล้วเดินไม่ได้เจ็ดเก้าเนี่ยก็อย่ามาแบบ อย่ามากวนประสาทอาตมาใช่ไหม <laughs> อย่าอย่ามาก่างใส่อาตมานะโยมอ่าโอเค อ่ะก็ทีนี้เนี่ยเก่าแล้วเนี่ยจะไม่พูดถึงว่าทำไมการ์ตูนเรื่องนี้เป็นที่นิยมอย่างมากในบ้านเราตอนนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นความนิยมแบบกระแสแบบฉาบฉวยนะนิดๆนะจากการที่ทุกคนเนี่ยจะถูกใจตัวละครบุดด้ามากเลยออกมาแบบ อย่างเท่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเกาลัดเนี่ยจะพูดถึงสิ่งที่เกาลัดว่าการ์ตูนเรื่องนี้เป็นหนึ่งในการ์ตูนที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ ในเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้ลึกล้ำยิ่งใหญ่เท่าวันพีซแล้วก็ไม่ได้มีภาพสวยๆเวอร์วังอลังการหรือมุกตลกเหมือนดาบพิฆาตอสูรแล้วก็อาจจะแบบไม่ได้เทียบกับการ์ตูนหลายๆเรื่องในหลายๆด้านแต่การ์ตูนเรื่องนี้มันจะมีจุดเด่นของเขานะคะจุดเด่นที่ดีของการ์ตูนเรื่องนี้นั่นก็คือองค์ประกอบและการประยุกต์ฐานความรู้เข้าด้วยกันนั่นเองทำไมก่อนเราถึงบอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้มีองค์ประกอบและการประยุกต์ที่ดีคือเอาจริงๆนะคะมหาศึกคนชนเทพเนี่ยเนื้อเรื่องมันไม่มีอะไรเลยอะ ถ้าเราดูโครงเรื่องจริงๆมันก็คือแค่ tournament battle ที่ตัดสินการอยู่รอดของมนุษย์ก็เป็นการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งตัวแทนมนุษย์แล้วก็ตัวแทนพระเจ้า มนุษย์เนี่ยก็คือรวมทุกชาติพันธุ์เลยในขณะเดียวกันเนี่ยเทพเจ้าเนี่ยก็รวมมาจากทุกทั่วทุกมุมโลกมารวมกันความเรียบง่ายตรงเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นเด่นตรงไอเดียนั่นเองค่ะ เราเนี่ยจะสังเกตได้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบนำเสนออะไรแบบเนี้ย เออเขาจะมีการนำเสนอไอเดียแปลกๆออกมามากมายนะ ก็เรียกได้ว่าถ้าโลกใบนี้ ญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่มีไอเดียการผลิตไอเดียพวกเนี้ยเยอะมากที่สุดแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็เหมือนกัน การใส่ไอเดียที่ว่าถูกนำมาใช้ในเรื่องนี้ แต่ไอเดียนี้จะไม่ตอบโจทย์และไม่เจ๋งเลยนะ ถ้าคนทำอ่ะไม่เข้าใจองค์องค์ประกอบ คือไม่เข้าใจเรื่องราวของของตัวละครแต่ละตัว เนื้อเรื่องขององค์ความรู้ของเขาอะค่ะ มหาศึกคนชนเทพนะคะ เขาพยายามที่จะเติมแต่งไอเดียขององค์ความรู้ที่ค่อนข้างดีนะ ทีนี้ความเจ๋งของการ์ตูนเรื่องนี้ที่ว่าเริ่มจากไอเดียก็คือการต่อสู้ระหว่างมนุษย์และเทพ แน่นอนว่ามันก็เกิดการต่างชั้นกันนะคะ ผู้เขียนเนี่ยเขาก็พยายามอุดช่องว่างด้วยการเปลี่ยนสารแล้วก็พลิกแพลงให้นะคะ ก็ทำให้มีความสูสีในการต่อสู้แต่ละคู่เพื่อมีความสนุกในการดำเนินเรื่องนั่นเอง มหาศึกคนชนเทพนะคะ ก็เลือกนะเขาพยายามเลือกเติมองค์ความรู้ที่ตัวเองมี แล้วก็เล่นกับการเปลี่ยนสารให้เกิดเรื่องราวใหม่ๆใส่ลงไปกับเหล่าตัวแทนเทพนะคะ แล้วก็พร้อมๆกับเลือกการประยุกต์ให้ตัวแทนของฝั่งมนุษย์เนี่ยมาบวกกันด้วยนะคะ โดยทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาก็พยายามที่จะอ้างอิงจากเรื่องเล่าที่เราเรารู้กันอยู่แล้ว อย่างเช่นลิปโป อาดัม แจ็คเดอะริปเปอร์ อะไรแบบเนี้ยนะ การออกแบบตัวละครเนี่ยก็เป็นการประยุกต์ใหม่ให้พยายามดูร่วมสมัยมากขึ้น แต่ก็พยายามจะทำให้มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวละครนั้นอยู่ อย่างเช่นองค์พระศิวะอย่างเงี้ยก็สีม่วงมาเลยอะไรประมาณเนี้ย เออเราก็จะแบบเอออย่างนี้นะจำได้อะไรแบบเนี้ยค่ะนะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะของการ์ตูนเรื่องนี้ก็จะแสดงให้เห็นอย่างชัดๆเลยก็คือความพยายาม คือเขาเนี่ยต้องหาข้อมูลเยอะไง เวลาอย่างสมมติแจ็คเดอะริปเปอร์ คนหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องไปหาข้อมูลแจ็คเดอะริปเปอร์จะเอาพระศิวะลงมาเขาก็ต้องหาข้อมูลพระศิวะอีกอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเขาเนี่ยพยายามหาข้อมูลเพื่อดำเนินเรื่องราวของเขานะ เช่นในส่วนเนื้อหาขององค์ศิวะเนี่ยก็มีการกล่าวถึงพระรุทรัตน์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นจุดเริ่มต้นขององค์พระศิวะด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าในการ์ตูนเนี่ยเนื้อหาจริงจะไม่ตรงกันก็ตามนะคะ หรือว่าการเต้นศิวะนาตาล่าอะไรเงี้ยที่นำมาเป็นท่าไม้ตายขั้นสุดยอดนะ หรือว่าการตีความเรื่องแนวคิดและความดีของเฮอริคิวลิสนะคะ แล้วก็การใส่ความแยบยลของแจ็คเดอะริปเปอร์ค่ะ ความปรารถนาของโคจิโร่ ความมุ่งมั่นของริปโป้อย่างเงี้ย ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นองค์ประกอบที่อ้างอิงจากบุคคลคนนั้นจริงๆนั่นเอง เขาก็พยายามที่จะสอดแทรกผ่านเรื่องราวของพวกเขานะคะ ที่มีการประยุกต์ขึ้นมาใหม่ในการเล่าผ่านการต่อสู้ของคู่แต่ละคู่ค่ะ เนี่ยก็คือจุดสำคัญของงานผลิตไอเดียของญี่ปุ่น คือเขาเนี่ยต้องแน่นเรื่องพื้นฐานก่อนนะคะ แล้วค่อยต่อยอดด้วยจินตนาการ แล้วถึงจะกลายเป็นไอเดีย ในขณะที่บางประเทศเนี่ย จะ advance อะคือฉันจะ advance อะแต่ความรู้ไม่มี นะคะแล้วก็แบบหาความรู้ไม่แน่นไอเดียมันก็ไม่ได้ ความรู้มันจำกัดเพราะฉะนั้นไอเดียจำกัดจินตนาการจำกัดนะอันนี้คือแบบอย่างนะคะที่ทำให้เราเห็นนะคะว่า เราจะต้องมีความรู้ต้องแน่น นะแล้วก็ต้องต่อยอดไปนะคะกลายเป็นจินตนาการไอเดียอะไร ว่าตามไปนะคะ ทีนี้อันเนี้ย ความเป็นจริงแล้วมันคือพื้นฐานง่ายๆเลยมันก็คือความต่างระหว่างคนกับเทพผสมกับความรู้แล้วก็องค์ประกอบที่กล่าวมาทั้งหมด นะคะกลายเป็นการ์ตูนที่ดีเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ โลกสมัยใหม่นะคะก็จำเป็นมากในการจะสื่อสารแบบใหม่การประยุกต์สารบางชนิดให้เข้าแล้วก็แบบเรารู้สึกว่าจับต้องได้ง่าย ในมุมมองก่อนแล้วนะมันจำเป็นนะคะเพราะว่ามันอาจจะเพิ่มเรื่องความรู้ต่อยอดให้สำหรับคนที่สนใจได้นั่นเองคือบางคนเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าตลอดชีวิตมาเนี้ยฉันก็ไม่เคยศึกษาลองเรื่องบุดเรื่องบุดด้าอะไรก็ตามหรือว่าแบบองค์พระศิวงศิวะอะไรฉันก็ไม่เคยศึกษาอะไรเงี้ยแต่พอมาดูการ์ตูนเรื่องนี้อาจจะมี character ที่ตัวเองชอบสักคนหนึ่งพอมี character ที่ชอบแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะไปศึกษาหาข้อมูลหาประวัติอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยนี่เป็นใครนะทำไมแบบออกท่าทางอลังการงานสร้างอย่างนี้ก็มีการไปหาประวัติประวัติอะไรเงี้ยก็เป็นความรู้เสริมเติมแต่งต่อไปก็คือแบบทำให้ต่อยอดความรู้ได้อีกอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือเป็นการจุดประกายเด็กๆหรืออะไรให้แบบ เฮ้ยแบบมี character ที่ชอบแล้วก็อาจจะไปศึกษาข้อมูลแล้วทำให้เรารู้อะไรเกี่ยวกับตัวละครตัวนั้นมากขึ้นซึ่งมันก็อิงมาจาก พื้นฐานที่มันมีประวัติในความเป็นจริงอยู่แล้วนั่นเองค่ะ เกาลัดเนี่ยก็ ให้เก้าเต็มสิบนะในมุมมองของเกาลัดนะเทพและตัวละครฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเยอะไปหน่อยเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาคนเขียนเป็นคนญี่ปุ่นนะคะเขาก็เอาเรื่องที่แบบตัวเองถนัดคือเทพอะไรที่อยู่ในบ้านเขาแล้วเขาถนัดนะเขาก็ต้องเอาออกมาก่อนนะคะเพราะว่า พอแบบ พอพอมันเป็นมหาศึกคนชนเทพเนี่ยประวัติแต่ละคนที่เอามามันก็ต้องเยอะมากเขาก็ต้องหาข้อมูลค่อนข้างเยอะนั่นเอง ส่วนดีแมทของเกาลัดนะเกาลัดอยากให้คงเบ้งเนี่ยเจอกับพระกฤษณะมากเลยค่ะ ให้ออกมาดีเบตกันนะคะก็อยากรู้ว่าใครเนี่ยจะอกแตกตายก่อนค่ะคงเบ้งเนี่ยก็ชอบจิ้มไปที่ใจดำของบุคคลนะคะแล้วก็แถมด้วยการโข่งใส่ คงเบ้งจะชอบโข่งใส่ชาวบ้านด้วยนะคะแล้วก็ชอบจิ้มใจดำส่วนองค์กฤษณะนะคะจะชอบยกเหตุผลขึ้นมาเรียกร้องความถูกต้องให้กับตัวเองค่ะ โดยส่วนตัวนะเกาลัดคิดว่าคงเบ้งเนี่ยจะชอบโข่งใส่ ถ้าดีเบตกันจริงๆเนี่ยคงเบ้งจะโข่งนะโข่ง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 ใส่พระกฤษณะนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยพระกฤษณะก็จะองค์ลงนะแล้วพระกฤษณะเนี่ยองค์กฤษณะก็จะเริ่มขี้เกียจเถียงขี้เกียจอธิบายนะเสร็จแล้วก็จะยกจักรขึ้นมาเขวี้ยงใส่หน้าของเบ้งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ท่านนี้หรือคือกฤษณะ ที่เด็กๆลักขโมยนม ขงเบ้งกล่าว องค์กฤษณะนะคะก็จะเรียกสุทัศนจักรแล้วก็เขวี้ยงใส่หน้าขงเบ้งทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนแล้วก็ขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาเมาส์ให้ฟังอีก ก็อย่าลืมติดตามกัน ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ